เตือนภัยมิจฉาชีพรูปแบบใหม่ค่ะ เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพนะเขามีเทคนิคในการหลอกลวงเราเยอะมากๆ เราเองเนี่ยก็คือเกือบหลงเชื่อเขาไปแล้ว แล้วก็เกือบตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพกลุ่มนี้แล้วค่ะ เรื่องราวนะคะก็คือมีอยู่ว่าค่ะ คือมีคนโทรมาหานะคะ แล้วก็บอกว่าคุณได้มีการซื้อสินค้าจากร้านนี้ไปหรือเปล่า คือเป็นร้านที่แบบขายอุปกรณ์ออนไลน์ชื่อดังเลยนะคะ เราก็บอกว่าเออใช่ข้อมูลถูกต้องค่ะ แล้วเขาก็พูดว่าแล้วโน้ตบุ๊กที่คุณซื้อไปเนี่ยมีปัญหาไหมเราได้รับการร้องเรียนค่ะว่าสินค้าที่คุณซื้อไปล็อตนั้นเนี่ยมันมีปัญหานะ เราก็คิดว่าเอ๊ะที่เครื่องเราช้าหรือว่าเพราะว่ามันมีปัญหาหรือเปล่า เอ๊ะแล้วเขารู้ได้ยังไง เราก็เกือบเชื่อเขาไปแล้วนะคะ เขาก็บอกว่าสินค้าล็อตนี้เนี่ยมีปัญหา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำการคืนเงินให้ทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่ซื้อ แต่ว่าต้องทำการเพิ่มเพื่อนเขาอะในในแอปเขียวก่อนเนาะ ให้ทักแชทไปว่าอ่ามีการติดต่อเข้ามาเรื่องสินค้ามีปัญหา เราก็เอ๊ะเอะใจระดับหนึ่งแต่เราก็ add ไปนะ เราก็ add ไป มันก็ขึ้นเป็นหน้าแบบเหมือนเป็นร้านค้าเขา แล้วก็เขียนเหมือนเป็นร้าน เอ็กซ์ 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 แล้วก็เขียนว่าเป็นฝ่ายบัญชีอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เอ๊ะ เอะใจระดับหนึ่งละ เราก็ทักไปสวัสดีค่ะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเออยังดีนะ เราก็คิดว่าแบบเออช่วงเนี้ยมิจฉาชีพเนี่ยมันเยอะมากจริงๆ เราเลยเอ๊ะขอเช็คซะหน่อย เราก็เลยทักไปหาตัว Official Account ของร้านนี้ค่ะ เราก็เลย add ไปถามเขาค่ะว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องจริงใช่ไหม มันเป็นแบบ Official ของร้านจริงๆใช่ไหม จะมีการคืนเงินจริงๆใช่ไหม เขาก็บอกว่าไม่ใช่ค่ะ อันนี้คือเป็นหลอกลวงนะคะ เป็นพี่มิจฉาชีพ อย่าไป add หรือว่าไปกดลิงก์อะไรก็ตาม คือเข้าใจว่าถ้าเกิดเราทำต่อเนี่ย เขาน่าจะแบบมีส่งลิงก์ให้ให้เรากดเข้าไปเพื่อไปกรอกข้อมูลในการคืนเงินอะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งไอ้ลิงก์ตรงนั้นเนี่ย เข้าใจว่ามันน่าจะแบบมันเป็นแบบลิงก์หลอกอะทำให้เวลาที่เรากดเข้าไปเขาสามารถเข้ามาจัดการข้อมูลของเราได้ มันก็อาจจะแบบเงินในบัญชีของเราที่เราทำผ่านธุรกรรมทางออนไลน์อาจจะหายเกลี้ยงไปในพริบตาเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเตือนเลยนะคะว่าถ้าเกิดใครเจอแบบรูปแบบนี้เนี่ยโทรมาบอกว่าอาซื้อสินค้าไปแล้วจะมีการคืนเงินเนี่ยแนะนำให้เช็คกับตัว Official Account ของร้านนั้นๆก่อนค่ะ ไม่งั้นจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะคะ เดี๋ยวนี้มีเยอะมากจริงๆ ใครเจอรูปแบบไหนก็มาแชร์กันหน่อยนะคะ จะได้แบบคอยระวังกันไว้เนาะ เพราะว่าช่วงนี้เยอะมากจริงๆค่ะ